ก็สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับพี่สวัสดีครับพี่ทอม
แนะนำตัวหน่อยนะครับผม
ครับชื่อเอี้ยงครับจากฟาร์ม Number Five โคยครับพี่
นะครับ ก็น่าจะเคยได้เห็นกันบ่อยๆที่งานที่ตามงานนะครับ
<laughs> ครับผม
คนคนนี้ได้รางวัล Local Beat ประจำแทบจะเหมาทุกงานอยู่แล้วนะครับ
<laughs> ครับพี่ ครับผม
ก็วันนี้ก็เป็นคนที่ใช้จุลินทรีย์ของผมอยู่ประจำ
ครับ ครับ
ผมก็เลยขออนุญาตเข้ามาถ่ายทำที่ ยังไม่เรียกว่าฟาร์มตัวนี้เรียกว่าเป็นที่ condition
มาตรงนี้มา ที่ condition ละกันที่ condition ปลาแล้วกันครับ
นะครับผม ก็ยังไงเดี๋ยวช่วยบอกสรรพคุณว่าใช่แล้วเป็นยังไงบ้างนิดนึงนะครับผม
ได้ ครับส่วนตัวผมใช้อยู่สองตัวครับก็เป็นตัวสีฟ้าแล้วก็ตัวสีเขียวเป็นตัวจุลินทรีย์กับตัวจับตะกอนครับ ก็ ส่วนตัวใช้อ่ะใช้ที่ condition เนี่ยแหละครับพี่เพราะว่าตัวจุลินทรีย์เนะครับ ผมชอบเรื่องของน้ำมันทำให้น้ำใสแล้วก็น้ำสะอาดมันอิงผมว่าน้ำมันดูเป็นธรรมชาติ
ครับผม ครับ
คือด้วยการ condition ปลาครับมันต้องใช้พวกนี้เข้ามาช่วยในการเพราะว่าเราจะล้างกองบ่อยก็ไม่ได้เพราะว่าน้ำมันเปลี่ยนถ่ายบ่อยเราเลี้ยงด้วยระบบน้ำเย็นนะครับ
ครับ ครับผม
มัน ก็ใช้ตัวนี้เข้ามาช่วยย่อยสลายพวกแอมโมเนียไนเตรตไนเตรตไนไตรเงี้ยผมว่าตรงนี้โอเคเลยครับ
ครับผม โอเค
แล้วก็ตัวนี้ที่ใช้เนี่ยเพราะว่าหน้าน้ำบางทีเราให้อาหารเร่งสีจำนวนมากๆเนี่ยหน้าน้ำเราก็มีตะกอนมีความมันมีอะไรเงี้ยตัวนี้ช่วยได้เยอะครับ
ครับผมโอเค
สองตัว
ก็ตอนนี้ได้ยินสรรพคุณจากผู้เลี้ยงเองนะครับผู้เลี้ยงผู้เป็นฟาร์มปลาด้วยเดี๋ยววันนี้ผมมีอีก2ตัวแนะนำเพื่อเดี๋ยวให้ไปลองใช้นะครับก็คือ
ครับผม ครับผม ครับ ได้ครับพี่
<coughs> ตัวแรก เป็นโปรไบโอติกนะครับตัวนี้
ครับพี่
จะ เข้าไปช่วยย่อยอาหาร ทำให้ขี้ปลาน้อยลงใช้กับอาหารยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ
อืมครับ
แล้วตัวนี้จะทำให้อาหารเนี่ย จากที่เคยเผาผลาญปลากินเข้าไปเผาผลาญได้ 80% ก็เป็น 100%
ครับพี่
ป้องกันโรคปลาด้วยเพราะว่าตัวนี้
โอ้
เชื้อยีสต์จะเข้าไปครอบคลุมอยู่ในกระเพาะพออยู่ในกระเพาะปุ๊บเนี่ย มันก็เวลาเชื้อโรคเข้ามาในท้องปลาเนี่ยในปากปลาเนี่ยเข้าไปปุ๊บในกระเพาะปลามันก็จะไม่มีที่เกาะมันก็จะขี้ออกไปทำให้โอกาสเป็นโรคน้อยลง
อืม น้อยลง
นะครับและส่วนปลาเนี่ย <coughs> ก็จะแข็งแรงกระชุ่มกระชวยมากขึ้น
ครับพี่
แต่หลายๆร้านเนี่ยรับของผมไปชอบไปขายว่าเอาของผมไปขายแล้วไปบอกว่าเร่งสี
อ๋อ
จริงๆไม่ใช่
อ่า
ปลามันแข็งแรงเมื่อไหร่อ่ะสีมันมาเอง
สีมันก็จะดีเอง
คือตัวนี้ไม่ได้เร่งสีนะครับต้องบอกก่อน
ครับผม
ตัวนี้เดี๋ยวเอาไปลองใช้ก็หลายๆคนก็ที่ได้แชมป์กันเนี่ยก็มีตัวใช้กับตัวนี้ก็อยู่บ้างแล้วครับ
ได้ เป็นตัวช่วย ได้ครับผมขอบคุณครับ
<coughs> ครับผมส่วนตัวนี้เดี๋ยวจะมอบให้อีกตัวหนึ่งเป็นตัวเอาไว้ลองใช้นะเป็นตัวแร่ธาตุสีม่วงตัวนี้นะครับ
ครับพี่
เอาไว้สำหรับ เรื่องเวลาปลาเกล็ดหลุด
อ่าเป็นแผล
พวกครีบขาดพวกนี้จะทำให้ขึ้นมาไวมากแล้วทำให้การเร่งสีหลายๆสีเกิดขึ้นมาด้วยแล้วเท่าที่ผม
อืม
ให้ลูกค้าไปลองใช้หรือลูกค้าซื้อไปใช้เนี่ย
ครับพี่
เขาแจ้งมาว่าสีดำขึ้นด้วย
อืมอืมครับตรงนี้ขึ้น
นะครับตรงนี้ สีดำ ซึ่งตัวผม ยังไม่ค่อยแน่ใจ100%เท่าไหร่นะแต่ลูกค้าหลายๆคนเป็นคนบอกมาอย่างนี้
อ่าอ่า เดี๋ยวผมทดลองให้
นะครับตัวนี้ก็คือเป็นสินค้าตัวใหม่ซึ่งขายดีมากตัวนี้จะทำให้ปลาเนี่ย
<laughs> ครับพี่
เกี่ยวกับพวกระบบประสาท สดชื่นทำให้กระฉับกระเฉงปลาจะคล่องแคล่วกินง่ายทำอะไรทุกอย่าง ก็คือแล้วปลาพวกกระดูกเสริมสร้างกระดูกอะไรพวกนี้ด้วยครับกระดูกไม่คดหลังไม่งออะไรอย่างเงี้ยนะครับผม
โครงสร้าง
ผมก็จะฝากไป2ตัวให้ไปลองใช้ดูนะครับผม
ครับพี่ ได้เลยครับพี่ขอบคุณครับ
ครับนะครับก็ยังไงวันนี้ก็ผมก็เท่านี้แล้วกันแล้วเดี๋ยวยังไงฝากฟาร์มปลาหน่อยนะครับ
ได้ครับก็ฝากฟาร์มปลาครับก็ Number Five Koi ครับก็ เป็นฟาร์มปลาที่ทำปลาประกวดเป็นหลักครับพี่
ครับผม
เป็นหลักเลยก็ฝากไว้ เป็นตัวเลือกหนึ่งสำหรับพี่ๆน้องๆที่อยากเข้ามาประกวดด้วยครับ
แล้วช่องทางการติดต่อทางไหนได้บ้างครับ
เป็น Facebook ครับ Facebook ชื่อคเชนชูชื่นครับ ครับผม
มีอีกช่องไหมครับหรือช่องเดียวเลย
เน้นเป็นช่องเดียวดีกว่าเพราะว่าในเพจไม่ค่อยได้เข้าไปตอบใครพี่
โอเคครับ
ครับผมหรือว่าถ้าอันนั้นก็โทรได้ครับ 0985193589 ครับ
ครับ เดี๋ยวเบอร์เดี๋ยวผมขึ้นให้อีกทีนะครับผม
ได้ครับ
ไงก็ต้องขอบคุณมากนะครับวันนี้
ได้ครับพี่ขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดีครับ
WIZARD เวทมนต์แห่งสายน้ำ